หลัง6เดือนนมแม่จะยังคงมีประโยชน์ไหม จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ต่อไปดี หรือจะเลิกเลี้ยงลูกด้วยนมแม่และไปให้นมผสมกันดี สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ ช่องที่ให้สาระความรู้เรื่องแม่และเด็ก การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างมีความสุขนะคะ คุณแม่หลายท่านที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่เกิน6เดือนไปแล้ว เชื่อว่าคงจะเจอคำถามที่ว่า ยังไม่เลิกเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อีกเหรอ นมแม่หมดประโยชน์ไปแล้วตั้งแต่6เดือน เลิกได้แล้วพี่กัลว่าคุณแม่หลายท่านนะคะ ก็เลยอาจจะเกิดความไม่มั่นใจนะคะ แล้วก็กังวลใจว่าตัวเองมาถูกทางหรือยังที่จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ต่อไปหลังจาก6เดือนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่กัลก็เลยจะมา ชี้แจงนะคะถึงประโยชน์ของนมแม่และเพิ่มความมั่นใจในนมแม่นะคะ ให้กับคุณแม่ค่ะ ก่อนรับฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่กัลนะคะ และก็กดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆ พี่กัลนะคะสำหรับคุณแม่นะคะ ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่6เดือนไปแล้วนะคะ หลายคนนะคะคงจะเคยเจอคำถามนะคะ จากคนรอบข้างนะคะ คนในครอบครัว หรือแม้แต่กระทั่งคุณพ่อเองนะคะว่านมแม่ยังมีประโยชน์หรือเปล่า เพราะสีมันใสขึ้น สีมันขาวขึ้น อย่างนี้ไม่มีประโยชน์แน่เลย ให้เลิกเลี้ยงลูกด้วยนมแม่แล้วไปซื้อนมผสม หรือนมวัวมาให้ลูกกินดีกว่า ตัวพี่กัลเองนะคะ ก็เคยประสบปัญหานี้เช่นกันค่ะ เพราะว่าเจอด้วยตัวเองนะคะ กับบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ เพราะว่าพาน้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลหนึ่งนะคะ เขาก็ไม่ทราบว่าพี่กัล ทำเรื่องของนมแม่ค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าให้พี่กัลนะคะ อุ้ย2ขวบแล้วยังกินนมแม่อยู่เหรอ เลิกกินนมแม่ได้แล้ว นมแม่หมดประโยชน์ไปแล้วตั้งแต่6เดือน พี่กัลก็ฟังนะคะ แล้วก็ยิ้มยิ้มค่ะ เราก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรค่ะ แต่เราไม่ได้เชื่อเขานะคะ เพราะเรามีความรู้ค่ะ ว่านมแม่ยังมีประโยชน์นะคะ ถึงแม้ว่าจะ6เดือนไปแล้วหรือ1ปีไปแล้วกระทั่ง2ปีไปแล้วค่ะ คุณแม่ที่เป็นคนไข้พี่กัลบางคนนะคะ มาเล่าให้พี่กัลฟังนะคะว่ามีคนมาบอกว่าให้ลูกเลิกกินนมแม่ไปแล้วนะคะคำตอบของคุณแม่นี่ถูกใจพี่กัลมากเลยนะคะ คุณแม่ตอบไปว่า ยังไงนมแม่ก็มีประโยชน์กว่านมวัว เพราะว่าแม่กินข้าวกินอาหารที่มีประโยชน์ ในขณะที่วัวกินหญ้ามันจะมีประโยชน์ไปมากกว่านมแม่ได้ยังไงคะ นี่คือคำตอบนะคะ ที่คุณแม่ท่านหนึ่งนะคะ ตอบไปกับคนที่เข้ามาทักแบบนี้นะคะ ซึ่งพี่กัลก็แอบอมยิ้มและดีใจว่าอุ้ยถูกใจพี่กัลมากเลยค่ะ แม้กระทั่งพี่กัลเองยังไม่กล้าตอบแบบนี้เลยนะคะ คุณแม่สุดยอดไปเลยค่ะ เรามาดูในเรื่องของแง่ของสารอาหารแล้วก็ภูมิคุ้มกันนะคะ หลัง6เดือนนะคะ ว่ามีสารอาหารอะไรในนมแม่และภูมิคุ้มกัน จะลดน้อยลงหรือเปล่านะคะ หลังจาก 6 เดือนไปแล้วนะคะ ให้คุณแม่มีความมั่นใจค่ะ และเอาข้อมูลนะคะ ไปอ้างอิงค่ะกับคนนะคะ ที่จะมาบอกว่าให้เราเลิกเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ค่ะ ดูเรื่องของสารอาหารกันก่อนเลยนะคะ ในนมแม่นะคะ หลังจาก 12 เดือนนะคะ ถึง 23 เดือนไปแล้วนะคะ สารอาหารในนมแม่นะคะ มีผู้ศึกษาไว้นะคะ พบว่าในน้ำนมแม่นะคะ ปริมาณ 15 ออนนะคะ มีสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายของทารกดังต่อไปนี้ค่ะ
29% ของพลังงานที่ทารกต้องการต่อวัน 13% ของโปรตีนที่ทารกต้องการต่อวัน 36% ของแคลเซียมที่ทารกต้องการต่อวัน 75% ของวิตามิน A ที่ทารกต้องการต่อวัน 76% ของโฟเลตที่ทารกต้องการต่อวัน 94% ของวิตามิน B12 ที่ทารกต้องการต่อวัน และ 60% ของวิตามินซีที่ทารกต้องการต่อวัน
เห็นไหมคะ ปริมาณสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายนะคะ ยังมีอยู่มากค่ะนะคะ พี่กัลยังมีตารางสารอาหารนะคะ ในน้ำนมแม่นะคะ มาแสดงให้ดูนะคะ ซึ่งคุณแม่ก็จะเห็นว่าปริมาณสารอาหารในนมแม่แทบจะไม่ได้ลดลงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนไขมัน น้ำตาลเล็กโตสซึ่งเป็นน้ำตาลที่จำเป็นต่อการบำรุงสมองของทารก ไม่ได้แตกต่างจากแรกเกิดเลยนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูภูมิคุ้มกันของนมแม่นะคะ ในช่วง 2-3 วันแรกนะคะ นมแม่จะมีภูมิคุ้มกันสูงนะคะ คือจะมีอยู่ในคอเลสตรุมนะคะ หรือน้ำนมเหลืองของคุณแม่นะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณแม่จำเป็นจะต้องให้นมกับลูกนะคะ เพราะภูมิคุ้มกันในช่วงแรกสูงมากค่ะ หลังจาก 1-24 เดือนนะคะ ปริมาณภูมิคุ้มกันนะคะ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปค่ะ โดยบางตัวลดลงบางตัวมากขึ้นนะคะ แต่ไม่ได้หายไปหมดนะคะ ยังมีภูมิคุ้มกันแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตารางปริมาณภูมิคุ้มกันนะคะ ในน้ำนมแม่กันเลยค่ะ
โดยตารางนี้นะคะจะแสดงส่วนประกอบของภูมิคุ้มกัน 3 ตัวสำคัญค่ะ คือแลคโตเฟอริน Secondary IgA ไลโซไซม์นะคะ จะแสดงตั้งแต่ 2-3 วันแรกนะคะ จนถึง 2 ขวบปีกันเลยค่ะ มาดูที่ 2 ตัวแรกนะคะแลคโตเฟอรินกับ Secondary IgA ค่ะ ปริมาณจะลดลงค่ะ แต่จะยังคงอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะ 2 ปีไปแล้วค่ะส่วนตัวที่ 3 ไลโซไซม์นะคะ จะพบว่ามีการเพิ่มปริมาณมากขึ้นค่ะ จาก 2-3 วันแรกหลังคลอดนะคะ
เห็นไหมคะว่าเวลาที่ผ่านไปไม่ทำให้คุณค่าปริมาณสารอาหารหรือภูมิคุ้มกันโรคนะคะ ในนมแม่หมดไปนะคะ เรายังสามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อยู่ต่อไปได้นะคะ และนอกจากสารอาหารและภูมิคุ้มกันที่อยู่ในน้ำนมแม่แล้วนะคะ การให้ลูกกินนมแม่นะคะ จากเต้านะคะ การสัมผัสกัน การกอดกัน จะเป็นการช่วงเวลานะคะที่แม่ลูกนะคะ จะเชื่อมโยงความผูกพันกันความไว้วางใจนะคะ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับจิตใจกับของลูกในอนาคตด้วยนะคะ การที่เรา ต้องให้อาหารเสริมของกับลูกนะคะ หลัง 6 เดือนไปแล้วนะคะ เนื่องจากว่าร่างกายของลูกนะคะ ก็ต้องการพลังงานมากขึ้นค่ะ แต่ในขวบปีแรกนะคะ นมแม่ก็ยังเป็นอาหารหลักค่ะ หลังจาก1ขวบไปแล้วนะคะ นมแม่ก็จะเป็นเพียงอาหารเสริมค่ะ อาหารหลักก็จะเป็นข้าวนะคะ หรืออาหารตามวัยของลูกนะคะ คุณแม่ไม่จำเป็นต้องกังวลเลยนะคะ ว่าหลังขวบปีแล้ว ลูกจะได้สารอาหารไม่เพียงพอค่ะ อย่างที่พี่กัลบอกไปนะคะ ว่าสารอาหารยังมีอยู่ค่ะ แล้วก็เพียงพอสำหรับร่างกายของลูกนะคะ เพราะว่าลูกอาหารที่ได้นะคะ ต้องมาจากอาหารตามวัยด้วยนะคะ และเราก็ให้กินนมแม่ค่ะ เพื่อเสริมสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายของลูก แล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับลูกนะคะ ยังไงนะคะ พี่กัลก็อยากจะฝากให้คุณแม่นะคะ ยังคงเชื่อมั่นในนมแม่ค่ะ ว่าคุณแม่มาถูกทางแล้วค่ะ ส่วนคนอื่นนะคะ จะพูดว่าอย่างไรนะคะ ยิ้มไว้ค่ะ ยิ้มรับค่ะ ยิ้มรับฟังค่ะ แต่เราก็ยังเชื่อมั่นในนมแม่ของเราอยู่นะคะ เหมือนกับพี่กัลค่ะ ที่เคยเจอกับตัวมาแล้วค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ให้พี่กัลด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ